สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน ท่านเคยประสบกับปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเทรดหรือไม่ เช่น ต้องวิเคราะห์กราฟของราคาตลาด ต้องเฝ้าหน้าจอ ขาดความรู้ และไม่มีประสบการณ์ ปัญหาเหล่านี้จะลดลงหายไป เมื่อใช้ indicator มาช่วยในการวิเคราะห์ เราขอแนะนำ Deal Trading Trend Indicator ใช้งานบนโปรแกรม MT4 ที่จะมาช่วยวิเคราะห์ทิศทางราคาตลาด มีเส้นและลูกศรแสดงชัดเจน เข้าใจง่าย เหมาะกับเทรดเดอร์ทุกกลุ่ม และนี่คือตัวอย่างการทำงานของ indicator จะเห็นเส้นแสดงทิศทางของราคา และลูกศรบ่งชี้ทิศทางนั้นอย่างชัดเจน มีจุดแสดงเป้าหมายราคาเพื่อทำกำไร และจุดตัดขาดทุนแสดงให้เห็น เพื่อช่วยเป็นแนวทางให้แก่นักเทรด การเทรดของคุณจะเป็นเรื่องง่ายด้วย Deal Trading Trend Indicator และไม่พลาดกับทุกสัญญาณ เรามี EA เพื่อสแกนสัญญาณที่เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์มากถึง 10 คู่เงิน พร้อมทั้งการแจ้งเตือนบนหน้าจอ และส่งเข้ามือถือผ่าน MetaTrader หากเทรดเดอร์ท่านใดสนใจ indicator สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทางกลุ่ม Line Open Chat ทาง Facebook และทาง Telegram โดยค้นหาชื่อผู้ใช้ตามที่ปรากฏ หรือลิงก์ที่แสดง การเทรดของคุณจะเป็นเรื่องง่าย ด้วย Deal Trading Trend Indicator